ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ຄົນຫຼາຍແຮງ ລົດຫຼາຍແຮງ สาววอนคิดว่าตัวเองมาเช้าแล้ว ยังมีคนมาเช้าก่อนสาววอนอีกทุกคน สาววอนมาฮอดทะเลบัวแดงนี่ตอน 6 โมงเช้าเด้อทุกคน ไป เดี๋ยวสาววอนจะไปจองตั๋วก่อนเนาะ
ชมพูนะครับ
จุดจำหน่ายตั๋ว
เริ่มจากลำที่ 5 ที่ 6 ไล่
เรือใหญ่นั่งได้ไม่เกินหกคน 500 บาท เรือเล็กนั่งได้ไม่เกินสองคน 300 บาท นี่เนาะทุกคน อันนี้คือราคา
นั่งได้กี่คน
ตอนนี้อันเรือน้อยเบิดเด้อทุกคน สาววอนได้จองเรือใหญ่เนาะ ตอนนี้สาววอนก็ยังถ้าคนที่แบบว่าจะนั่งเฮือไปนำกัน ซอกสมาชิกมาแชร์ช่วยกันนะทุกคน เพราะว่าถ้ามีคนมาแล้วจะถามเขาเจ้าหั้นนะว่าเพิ่นสิลงนำบ่ เพราะว่ามันเป็นเฮือใหญ่ ถ้ามีคนมาแชร์นำเฮา เฮาก็จะได้จ่ายน้อยเนาะ แต่ถ้าเฮาจ่ายคนเดียวมันก็หลายอยู่เนาะทุกคน เพราะว่าเฮือน้อยมันเบิดเด้ ต้องได้หาแบบรอบ 7 โมงครึ่งพุ้นนะทุกคน สาววอนก็เลยเอาเฮือใหญ่เนาะ ว้า ทุกคน ว้าว โอ้โห Amazing Thailand ทุกคน สุดยอด ว้าว สวยมาก ว้าว Thailand ทุกคน โอ้โห ว้าว ทุกคน บรรยากาศดีแฮง วิ ครั้งแรก ครั้งแรกที่สาววอนได้มา โอ้โห ทุกคน ว้าว สุดยอดเลย สวยมาก โอ้โห เฮือหลายแฮงทุกคนเอ้ย เรือหลายลำพุ้นนะ ว้าว นี่เนาะ เฮามาตามรอยลิซ่าทุกคน นี่ ใส่ชุดไทยทุกคน เพิ่นใส่ชุดไทยลงไป สาววอนบ่ได้ใส่ชุดไทยซ้ำทุกคนเอ้ยเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ โอ้โห ทุกคน สวยมาก วิวงามหลาย ว้าว ไทยแลนด์ทุกคน Amazing อีหลีทุกคน ป้า ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีเลยพุ้นนะ โอ้โห ป้า แบบครึกครื้นนะ เฮือหลาย ตอนนี้เนาะ สาววอนได้เพื่อนร่วมเรือแล้วทุกคนเนาะ มีคนมาแชร์นำแล้วเนาะ เป็นพี่คนไทยทุกคนเนาะ สาวๆ ทุกคนเอ้ยเนาะ มีแต่คนสวยๆ เลย แชร์คนละ 100 บาททุกคน โอ้โห คุ้มค่าแฮงเนาะ เป็นเรือใหญ่ทุกคน นี่ทุกคน ว้าว สวยมาก ไทยแลนด์ทุกคน นี่เนาะ อันนี้คือสาวๆที่สาววอนได้แชร์นำเพิ่นทุกคน กำลังจะลงเรือเดียวกันเนาะทุกคนเนาะ ไปกันเลยทุกคน ไปเบิ่งวิวนำกันทุกคน ตามรอยลิซ่าทุกคน ไปกันเลย Let's go. นี่เฮาจะขึ้นเฮือนี้ทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห ว้าว Amazing ทุกคน นี่ทุกคนเนาะ ขึ้นมาเฮือเนาะ ทุกคนก็จะได้ใส่เสื้อชูชีพแบบนี้ทุกคน สวยมาก ว้าว นี่
คอนเทนต์ปะ คอนเทนต์ปะ คอนเทนต์
ในเรือมีสาวๆทุกคน สาวหลายแฮง มีแต่คนสวยๆ โอ้โห ว้าว ตอนนี้ใกล้สิฮอดจุดที่วิวสวยแล้วทุกคนเนาะ โอ้โห ตัวจริงแบบสวยมาก
โอ้ เขารอดูพระอาทิตย์
ว้าว สวยมาก
พายุเข้าเลยว่านนี่
ว้าว ไทยแลนด์ทุกคน
ลมหัวกุดแล้ว โอ้แม่ อ้าวดิ
สวยมาก
ไอ้
ว้าว ทะเลทุกคน <laughs> ทะเลบัวแดงเนาะทุกคนเนาะ สวยอีหลีทุกคน โอ้โห ทุกคน สวยอีหลีทุกคนเอ้ย ไผบ่มาได้เที่ยวมาเด้อทุกคนเด้อ เป็นบุญตาอีหลีทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาฮอดจุดที่วิวสวยที่สุดแล้วทุกคน นี่เนาะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทุกคน สวยมาก วิวสวยแฮงทุกคน ทะเลบัวแดงตามรอยลิซ่าเนาะทุกคนเนาะ ตัวจริงสวยแฮงเด้อทุกคนเด้อ อื้อหือ ครั้งแรกเนาะ สวยสมคำล่ำลืออีหลีทุกคน นี่เนาะ สาววอนมากับสาวๆทุกคน
ถ่ายรูปกัน
โอ้โห
กำลังตั้งหลัก กำลังตั้งหลัก
สวยมาก ว้าว ไทยแลนด์
ตรงนี้
สวยมาก
ย้อนแสง
สาวไทยทุกคน
อันนี้
สาวไทยสวย น่ารัก
คือเฮานั่งเฮือมานี่นะทุกคน ก็ใช้เวลาถือว่าດົນอยู่ทุกคน ไกลอยู่ ก่อนจะมาถึงจุดที่แบบวิวสวยขนาดนี้เนาะ เพิ่นจะจอดให้เฮาแบบถ่ายรูป ถ่ายคลิปอีหยังแบบนี้ให้สามจุดเด้อทุกคน จุดแรกก็คือเป็นจุดที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะทุกคน ເພິ່ນກໍຈະມີເວລາຈຳກັດໃຫ້ເນາະ ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນັ້ນເອງ ນີ້ສາວໆກະລີບຖ່າຍຮູບກັນທຸກຄົນ. ສວຍມາກ ຕົວຈິງສວຍແຮງທຸກຄົນເອີຍ ເກີນຄຳບັນຍາຍອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ຄືໃຜຍັງບໍ່ທັນມາຫັ້ນນະ ຂຽວຟ້າວມາເດີທຸກຄົນ. ສາວວອນຮູ້ຂ່າວມາວ່າຂ້າງບ້ານເນາະທຸກຄົນ ປະເທດຂ້າງບ້ານເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າພາບທີ່ລິຊາຖ່າຍນະເປັນພາບ AI ເພິ່ນບອກເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ AI ເດີຈ້າ ນີ້ຂອງແທ້ຂອງຈິງ 100 ລ້ານເປີເຊັນ ວິວຫຼັກລ້ານເດີ. ນີ້ຄືປະເທດໄທ Thailand ທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ Amazing Thailand ທຸກຄົນ ວ້າວ Thailand ຂອງແທ້ຂອງຈິງ ສາວວອນໄດ້ມາເຫັນກັບຕາແລ້ວເດີທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນພາບ AI ເດີ. ຂ້າງບ້ານທີ່ຢາກເຄມປະເທດໄທ ທີ່ຢາກກັອບປີ້ປະເທດໄທ ທີ່ຢາກເປັນຄືປະເທດໄທ ທີ່ຢາກເຮັດຄືປະເທດໄທນະ ເບິ່ງເອົາເດີ. ນີ້ຄືປະເທດໄທຂອງແທ້ຂອງຈິງ ສາວວອນໄດ້ເຫັນກັບຕາຕົວເອງແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ເຖິງຊິກັອບຈັ່ງໃດ ຊາວໂລກເພິ່ນກໍຮູ້ວ່ານີ້ຄືປະເທດໄທ Thailand ທຸກຄົນ.
โอ้โห ทุกคนสวยมาก ว้าว ไทยแลนด์ อู้ สวย ตามรอยลิซ่าทุกคน โอ้โห กว้างใหญ่เลยทุกคน ທຸກຄົນນຳມາເດີ สวยมาก ຕົວຈິງສວຍແຮງທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ ວ້າວ โอ้โห โอ้โห ทุกคนสวยมาก ว้าว ไทยแลนด์ สวย โอ้โห Amazing Thailand ทุกคน โอ้โห ສວຍແຮງ ປາດ ວ້າວ. ມີດາລາມາຖ່າຍຮູບເນາະທຸກຄົນນີ້ເນາະ ມີຕາກ້ອງຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ສວຍ ວ້າວ ມີແຕ່ສາວວອນເບິ່ງບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນໃຜທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ຮູ້ວ່າຕ້ອງເປັນຄົນດັງແນ່ທຸກຄົນ ເພາະວ່າມີແບບມືກ້ອງຕາກ້ອງຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ. น้องแมวก็ได้มาถ่ายรูปทุกคน ได้มาถ่ายรูปที่ทะเลบัวแดงนี่เนาะ ໜ້າຮັກແຮງ แมวเหมียว
ຕອນນີ້ເນາະກໍຄົບ 1 ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ເຖິງເວລາທີ່ເຮົາກໍຈະກັບຂຶ້ນເທິງຝັ່ງແລ້ວເດີທຸກຄົນເດີ. ຄຸ້ມຄ່າແຮງທີ່ໄດ້ມາຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຮູບເນາະທຸກຄົນ ສວຍງາມແຮງ.
ถ่ายคลิปด้วย
จำได้ จำได้
มาคนเดียวเหรอครับ
มากับเพื่อน
เอานั่งคนละตัว นั่งไหม
ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร
หนึ่ง สอง โอเค เสียง ได้ยินเสียงจะได้มานั่ง โอเค ขอบคุณค่ะ
ยังมองอยู่ เอ๊ะ
ใช่ ชอบเปิดให้ดู น่ารัก น่ารัก
ກາບຂອບພະຄຸນ FC คนไทยหลายໆເດີ້ ໜ້າຮັກແຮງນະທຸກຄົນ.
ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າຢາກໃສ່ຊຸດໄທຖ່າຍຮູບເນາະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າຖ່າຍຮູບຢູ່ໃນເຮືອເນາະ ເພິ່ນກໍຈະມີຊຸດໃຫ້ເຊົ່າເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ສາວອນຂຶ້นมาแล้วจั่งเห็นหั้นนะเนาะ <laughs> กำลังจะกลับแล้วทุกคน ทุกคน ແບບມີໄອສະຄຣີມໂຢເກີດບົວແດງທຸກຄົນ. ອຸ້ຍ ໜ້າຮັກແທ້. ໜ້າຈະເປັນແບບວ່າ ແບບໄອສະຄຣີມແບບວ່າເປັນກາແບບບົວແດງເລີຍຫັ້ນນະ ຄ້າຍໆຄືຢູ່ອັນວັດອະລຸນນະທຸກຄົນ ທີ່ເພິ່ນມີອັນໄອສະຄຣີມແບບກາກະເບື້ອງຫັ້ນນະ.
สวยระดับพรีเมียม
ถ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ນີ້ທຸກຄົນ ອັນໜຶ່ງເທົ່າໃດນີ້ນະ?
89 บาท สามารถแต่งอีโปสการ์ดได้หนึ่งภาพค่ะ
โอ้
จะขายคู่เฉพาะที่เป็นไม้
ค่ะ
มันจะมีสองรสชาติ มีนมสตรอเบอรี่กับโยเกิร์ตบัวแดงค่ะ
สวย อันนี้เป็นบัวแดงทุกคน ໃຜທີ່ວ່າມາຫຼິ້ນກະຊື້ກິນໄດ້ເນາະ.
เหลือนมสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
บัวแดงหมด
89 บาท
ใช่ค่ะ สามารถแต่งภาพอีโปสการ์ดเหมือนข้างใน
ค่ะ
มันจะมีขายคู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากรสชาติจะอร่อยในปาก แล้วความทรงจำ
ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ
ชัดในมือถือ
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສາວອນກໍໄດ້ຂຶ້ນມາເທິງແລ້ວເນາະ. ທາງດ້ານເທິງກໍຈະມີຮ້ານຄ້າຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະ ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຕອນທີ່ນັ່ງເຮືອເນາະ ແມ່ນເພິ່ນໃຫ້ນັ່ງ ໃຊ້ເວລາປະມານຊົ່ວໂມງເຄິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນມີເວລາໃຫ້ເຮົາເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍແບບຖ່າຍຮູບໄດ້ສາມຈຸດເນາະທຸກຄົນ ນັ້ນເອງ. ແບບວິວສວຍມາກທຸກຄົນ ເບິ່ງແມ ໂອ້ໂຫ ສວຍແຮງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍປະມານ 8 ໂມງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ສາວອນກໍຈະໄດ້ກັບກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວອນກໍຈະຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈເນາະ ຢາກຊັບພອດສາວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວອນ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມ Super Thanks ຢູ່ທາງດ້ານລ່າງໄດ້. ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ບາຍບາຍ. ວ້າວ ໄທແລນ ໂອ້ ສວຍ.